ที่นี่มาเบิงเรื่องของการเลือกตั้งกันแน่นะคะ 14 พฤษภาคมนี้นะคะเฮาจะไปเลือกตั้งกันแล้ว แล้วก็วันอาทิตย์นี้วันเลือกตั้งล่วงหน้า 7 พฤษภาคมนะคะ ที่นี่เวลาที่เฮาจะไปเลือกตั้งเนี่ยเฮาในฐานะที่เป็นผู้ที่มีสิทธิ์นะคะ ที่จะไปเลือกสสผู้ที่จะไปเฮ็ดนะคะหน้าที่แทนเฮาไปเป็นปากเป็นเสียงมานะคะ เพื่อที่จะพัฒนาบ้านของเฮาเฮาเข้าไปในคูหาแล้วเฮาสิเฮ็ดจังไดแน่ขั้นตอนเฮาสิเฮ็ดจังไดแน่เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกันมื้อนี้นะคะ เมื่อเฮาเข้าไปในคูหาเลือกตั้งนะคะ ให้จำง่ายๆแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมจำง่ายๆนั่นก็คือเฮาจะมีขั้นตอนการลงคะแนนอยู่5ขั้นตอนนำกันนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการตรวจสอบรายชื่อก่อนนี่คืออันดับแรกให้ไปตรวจสอบรายชื่อเบิงก่อนนะคะ และก็ลำดับที่ของเฮาจากบัญชีนะคะรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ไปเบิงว่าเฮาอยู่ลำดับที่เท่าใดนะคะพอฮู้แล้วก็เดินเข้าไปนะคะหาเจ้าหน้าที่เพิ่นแล้วก็นำบัตรเลือกตั้งเข้าไปลงคะแนนนะคะ บัตรเลือกตั้งมี 2 ใบค่ะคุณผู้ชมคะมี 2 ใบใบแรกนะคะ เลือกคนที่เรารักก็คือบัตรสีม่วง คนที่เรารักก็คือสสในพื้นที่นะคะเฮาจะเลือกผู้ใดนโยบายตรงใจเฮาบ่เฮาก็เลือกเพิ่นลงไปในบัตรสีม่วงนะคะ ส่วนอีกใบหนึ่งนะคะเป็นบัตรสีเขียวก็คือเลือกพรรคที่เฮามัก เลือกพรรคที่เฮาชอบนะคะก็ลงคะแนนให้เพิ่นไปนะคะ หลังจากลงคะแนนทั้ง2ใบแล้วก็ต้องพับบัตรเลือกตั้งนะคะพับบัตรเลือกตั้งแล้วกลับไปหย่อนบัตรลงในหีบนะคะขั้นตอนนี้สำคัญค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเฮาต้องไปหย่อนด้วยตัวของเฮาเองเด้
ครับ
บ่แม่นว่าฝากเจ้าหน้าที่หรือว่าฝากผู้ใดไปลงให้เฮาต้องไปหย่อนด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งไผมีข้อสงสัยก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะ www.ect.go.th นะคะ หรือว่าจะ add friend เพิ่มเพื่อนนะคะ ติดตามข้อมูลข่าวสารกับหน่วยเลือกตั้งปี 2566 ได้ที่ Line Official Account ECT Thailand นั่นเองนะคะ
นี่ก็เป็นขั้นตอนในการที่ไปเลือกตั้งเนาะ
ค่ะ
บางคนบอกว่าตื่นเต้น
ค่ะ
นะครับในการไปเลือกตั้งวิธีการจะเป็นยังไงวิธีการคือไปตรวจสอบรายชื่อเจ้าของ
ค่ะ
จำละลำดับ บางคนบอกว่าบ่ได้เบิ่งใบบัญชีตรงหน้าหน่วยเลือกตั้งดอก เบิ่งในแอปพลิเคชันก็ได้ แคปหน้าจอนั้นไป
ค่ะ
แล้วก็แจ้งกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งกันไป แล้วก็เข้าคูหาทำหน้าที่ของเจ้าของนะครับบางคนบอกว่าพอพับช่วงจังหวะของการคลี่บัตรเลือกตั้งนี่ก็ระวังหน่อยนึง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เพราะว่าดึงแห้ง มันอาจจะเป็นเรื่องของการไปฉีกบัตรเลือกตั้ง
อืม
อันนี้ก็ผิดกฎ